น้องสวัสดีครับ
ลุกขึ้นมากินเค้กด้วยลูก
น้อง วันนี้กินเค้กครับ
เค้กใคร
วันเกิดกับวันเกิด
วันเกิดใคร
วันเกิดกันจ้า
เค้กวันเกิดใคร
เกิดกันกันนะ
จะวันเกิดน้องจัดได้ไง น้องจัดยังไม่ถึงวันเกิดเลย
รู้แล้ว
เค้กวันเกิดพี่บอบอ ใช่ไหมลูก อร่อยไหมครับ
ครับ
เก่งเนาะ บัก
กิ๊ก
บักดาราไง กินเค้กอะไร
ตกกันไหม อยากกิน
เอาไปให้ใคร
อยากเอ๊ะจ้ะ
เอาไปให้จ๋า แม่กินด้วยดิ
ได้กิน
ไปค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วสิไปเก็บเห็ดมันปูแล้ววะ มาเด้อเปอ จัดครับ นี่คือสุดเก็บเห็ดแล้วเด้อค่ะ มึง โอ้โห สุกก็เต็มหยดแถวะไปลูกไปไปเถอะ จะไปไหนเนี่ย นี่ไงแฟนคลับถามจะไปไหนครับ
อยู่นี่
โอ้อยู่นี่ พอละค่ะพี่น้องเห็ดมันปู พ่อใหญ่แล้วก็สิเก็บเห็ดเด้อค่ะ โอ้ เยอะแยะเลย เพื่อจะเก็บไปทำอะไรครับ
เก็บเก่ง
เอาไปแกง เอาตะกร้าไว้ตรงนี้ อ้าวเก็บเลย อืมสุดเขาทาเนาะ เออ โอ้โหนี่ก็ใช่นะเนี่ย อันนี้เขาเรียกเห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูนี้เราจะไปแกงก็ได้นะคะ ใช่ไหมลูก นี่ แล้วก็มักอยากสิมาด้วยล่ะ มากับแม่ เก็บเห็ดกับแม่แล้ววะ ป่าหมองนี้ เขามาได้อยู่เด้อค่ะ เพราะว่านู่นไงเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเลย เพราะเป็นป่าไก่ๆเด้อค่ะ ไม่ได้ลึก เพราะเป็นป่าเลิก ให้แต่มันเก็บเถอะ เห็นมันปูเอาตะกร้ามาใส่ <laughs> เก็บได้ไหมลูก เห็นเห็ดเห็นเห็ดโอ้แลนใส่เห็ด อุ้ยเยอะแยะเลย เก็บเลยลูก ถ้ายากันยุ่งให้ไรเด้อพี่น้อง จังพาเขามา สำหรับแม่แม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะ เต็มเลยเก็บดิลูก นั่นพอใหญ่เราเห็นเห็ด เต็มเลยแล้ววะ เอากระตาไปใส่ มื้อนี้บ่เน้นปริมาณเด้อค่ะเน้นประสบการณ์ เน้นประสบการณ์ว่าไหนมาหาเห็ดกับแม่ หูเต็มเลย เต็มเลยเนาะลูกเนาะ ได้หลายแล้ว อย่าเหยียบสิลูก เดี๋ยวขอเก็บกันด้วยค่ะ
นี่ไง
อุ้ยจะไปเล่นกิ้งกือ วางอือไม่กลัวมันหรือไง ไปเก็บเอาเห็ดอ่ะ กิ้งกือมันมากินเห็ด เก็บเอาลูก ได้เยอะเลยเนาะลูกเนาะ อ่า ดึงได้ไหม
ไม่ได้
อืมดึงไม่ได้ตรงไหน นี่ไง เห็นเห็ดนี้เนี่ย อุ้ย เออ เด็ดมาเลย เออใส่ตะกร้าลูก เห็ดเผิงดอกใหญ่พี่น้อง กลับมาหอดบ้านละค่ะพ่อใหญ่จัดเปิด มื้อนี้เฮาบ่เน้นปริมาณค่ะเฮาเน้นประสบการณ์ พ่อใหญ่เราก็ได้ไปดงน้ำเราก็บ่อยากกลับดอกค่ะแต่หน่วยว่ามันบ่อันนี้ปานใดก็เลยชวนเราลบมา ได้หลายบ่ค่ะพ่อใหญ่ ไปนำกันได้แต่ถามเพิ่นว่าได้หลายบ่ให้อย่ามาโชว์พี่น้องมึง เอา เอา เอามาโชว์มึงได้หลายปานใดเอามาอวดกันมึง เอา <laughs> ต้องก็สิมวยนะ เอาต้องคือแวแถวพ่อใหญ่ <laughs> เอามาตีหลังมามึงมึงตั้งแต่หลายปานใดให้มึงแน่ อุ้ย บ่ให้เบิ่งเว้ย <laughs> เอาเจ้าไปอวดยายเขา ยายเขาก็เห็ดสมุนไพรอยู่ค่ะพี่น้อง เครือที่เราซับอยู่นี่เครือตดหมา
ได้บ่ ได้บ่ลูก
ได้ปะเยอะ
อุ้ยหายใจเบิ่งแหน่มานี่นี่อุ้ยนี่แต่ดอกงามๆโอ
ยีบ้ แต่พ่อปนอยู่ว่ะเถอะเปิด
มึงอยู่คนละค่ะ
แต่พ่อปนอยู่ เอามาเอามาแม่สิอันนี้ให้มึงมาเร็วตัดขามันซอยกันมาลูกมาอ่าต่อไปก็สิเป็น
มีไหมอะมี
มีดไม่ต้องใช้เนี่ยเด็ดอย่างนี้เลย เด็กไม่ต้องใช้มีดเด็ดอย่างเงี้ยทำเป็นไหมลูก อ่าทำช่วยกัน ตอนนี้แม่จะเทออกเอ้ยช่วย อ่านี่นะ นี่ค่ะเฮ็ดพ่อใหญ่จัดเปิดเราไปหามาเลยค่ะ นางไม้มึงลูก เอานายนางไม้มึง นี่ยะเขาได้เฮ็ดตัวนี้น้ำยายาย
ไม่เพิ่ง
เออเขาได้เฮ็ดเผิงน้ำแม่นหลักออกอีกแล้วบ่จัก นี่เราก็เด็ดอย่างนี้ลูกนี่
นี่ ไงอ่ะ
นี่ไงเด็ดเอาตีนมันออกนะ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
หรือว่าได้ ได้กับเขาวหนึ่งเลยล่ะนี่ เอ้า บักกะเปอร์ไปได้เฮ็ดตัวนี้มาตอนใดแม่คือบ่เห็น นี่ นี่พี่น้องมันไปเก็บมามันบ่บอกหน่อยนี่ เปอร์ได้ดอกหนึ่งเหรอลูก โอ้เก่งจังเลย บอกแล้วว่าบ่เน้นปริมาณ เน้นประสบการณ์ พาเขาดูอยู่ดอกพี่น้องเขาดง แต่กะถ้าไปก็คือ พาเขาแต่มองที่เด็กน้อยมันไปได้ไหม หูว่ามันมีเฮ็ดแล้วจังซี่จังสิพามันไปเก็บ
นี่ไงอ่ะ
เออ เด็ดตีนเฮ็ดเนี่ย ปกติคนนี้เขาก็ใส่มีดละค่ะแต่หนูเอามีดออกมาบ่ได้เพราะว่าเด็กน้อยมันเห็นมันสิเล่น
คือไป
อืม โอ้มีแต่ดอกงามๆวิธีการล้างง่ายสุดก็คือเอาไปลวกเลยค่ะลวกให้ขี้ดินมันออกเลยแล้วจังเอามาล้าง แล้วว่าจังสิบ่ยาก
อยากกินอะไร กับ
กินเป็นไหมเนี่ย จะเอาไว้ให้ใครอ่ะลูก
กับ
เอาไว้ให้ใครกิน
กับแก่
นางไม้มึงอย่านางขานั่น เปิดนางซัดสมาคัสมานมึงลูก เออครับ
ตัวแบบนี้
นั่งขัดสมาธิลูก เด็กชายพันพศหนึ่งสองสามนั่งขัดสมาธิเร็วนะโมตาสาภะคะวะโตอะระหะโต ก็ให้นั่งคัดสมาธิ เสือลายนี่เป็นผู้บ่าว นี่แม่เอามานี่แล้ว เสือลายนี่เป็นผู้บ่าวให้อ่อยเด้อพี่น้อง สิไปตัดอ้อยทางใดบุ
แม่
เฮ็ดงานก็เด็กหน่อยก็เมื่อยแน่เลยนะ
อืม
ยายาแม่กำลังเด็ดอยู่ลูก อู้ไปเทใส่หยังแม่เฮ็ดหยัง เดี๋ยวเขาได้ตีนเฮ็ดกันเด้อค่ะ เอาพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่งของบ่คือเด้อค่ะ หันหน้ามาเบิ่ง
อามี
มาถั่วมาเบิ่งถั่ว ทำทา เปิ้ลไหนมาสวัสดีครับหน่อยเร็ว มันไปกวนยายเลยค่ะยั่วยายตัดสมุนไพรมันไปกวนยาย เพื่อนแม่หน่วยนี่ก็ เด็ดขาเห็ดเลยค่ะ บักจัดก็นั่งกินนม เอ๊ะยังดูดขวดอยู่เด้อค่ะ เป็นบ่าวบ่แห้งดูดขวด บักกะจัดมันติดหมอนเนาเด้อพี่น้อง หมอนมันก็เน่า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 อีหลีอีหลอเด้อค่ะให้เอาหมอนเน่ามาโซ่มึง อืมถ้าเป็นนอนก้นคอคอคอ เปิ้ลจัดเปิ้ลครับ ถ้าเป็นบ่สนใจมูเด้อค่ะ ให้เยอะหมอนเนาโตมาโซ่มึงมึง ไปตามแม่หน่วยไปเผาถิ่มยัง แม่จะเอาหมอนเน่าไปเผาแล้วนะ นั่นขวดนมเฮ็ดดีๆมันสิท้องเสีย <laughs> ยายมันเล่นบทหยังนั่นยาย บักกะจักแสดงไงมันเล่นอีหยัง
บดยาซิตี้
บทอยากศึกษาดีนะ เอ้ยมาเห็ดเฮ็ดให้แล้วเถอะ
ไม่
ไปเก็บมาแล้วยังบ่มาล้างอยู่ มาเก็บเห็ดเถอะ เขาบอกลาวน้ำอยู่ดวนดวนดวนเจ้าของเว่าไทยเอ้ย ว่าไทยไง <laughs> เก็บเอาจากขวดนมเจ้าของน่ะบ่รักอายเขาติ ผู้สาวเต็มเฟซบุ๊กอยู่นี่
ไม่เป็น
ผู้สาวเต็ม YouTube อยู่นี่เห็นบ่ผู้สาวนี่อย่างหลายเลยนี่
ไม่เป็น
มาเบิ่งติล่ะถ้าบ่เชื่อ เสือลายสกอต <laughs> ผู้บ่าวตัดอ้อยเด้อค่ะ ผู้บ่าวตัดอ้อย แล้วจักหน่อยสิไปให้ให้ไปตัดอ้อยเฮือนตาทองเด้อค่ะ โอ้ โอ้เขามาแต่ไฮ่แต่นาล่ะเก็บขวดนมทั่วเดี๋ยวเขาสิฮู้ว่าดูดขวดได้ อ้าว <laughs> ล่าสุดจักรยานอยู่เทิงห้องนอนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เอาจักรยานไปลงดินมันเป็นหยังครับ โอ้ซ่อมรถเนี่ยนะ รถเป็นอะไร เออรถเป็นอะไรทำไมถึงมาซ่อม อืมบักซางไงไหนดูไขควงสิโชว์ไขควงสิลูก โอ้มีไขควงอันหนึ่ง เออมันถอดแล้วเด้อปะอูเอ้ย ไป มันถอดรถละเด้อ เอาเด้อลูกเจ้า มันเป็นอะไรอ่ะ รถวิบากได้นี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ต่อไปก็พ่อใหญ่แล้วก็สินอนละเด้อค่ะ เราเสร็จสิ้นภารกิจเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็นอนเว้น
จิ้งจิ้งจ
แต่ตอนนี้แล้วมันนอนอยู่ค่ะ แล้วยังเว้าอยู่แปดแปดแปด คลิปนี้สาวหนุ่ยก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจห่วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เปิดหันมาสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
หันมาทางแม่สิลูก สวัสดีครับ